นี่ครับมอเตอร์ตัวนี้ ช็อตตรงนี้ เดี๋ยวไปดูถอดดูขดลวดข้างในนะครับ ถ้าขดลวดสวยใช้ได้ ก็ต้องรื้อตรงนี้ออกแล้วต่อสายไฟขึ้นมาใหม่ ใบพัดเสีย ฝาครอบพัดลมเสียต้องเปลี่ยน เดี๋ยวดูกันครับ ลูกปืน ลูกปืนอย่างนี้น่าจะเสียครับ เสียงดังขนาดนี้ต้องเปลี่ยน เสียเนี่ยไม่ใช่น่าจะต้องเปลี่ยนครับเสียงดัง นี่เดี๋ยวใส่หัวหมวก อืม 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 อืมเดี๋ยวลองไฟดูครับ เสียบแล้วยังเงียบอยู่เลยครับ หมุนด้วยเท้าเสร็จแล้วหมุนแต่ไม่มีแรงสตาร์ท ไม่มีแรงสตาร์ท ไม่มีแรงสตาร์ทไม่มีแรงสตาร์ทไม่มีแรงสตาร์ท ปลดอันนี้ออก ปลดอันนี้ออก สายแดง สตาร์ทไม่ออกแสดงว่าสายสตาร์ทคือสายแดง ดูสิ เป็นยังไง อ๋อ นี่ สายสตาร์ทมีปัญหา สายสตาร์ทมีปัญหา ดูซิเจอไหมฮึบ สายนี้ดัง มาถอยหลังหน่อย นี่ครับสายดัง ไม่มองไม่ชัดอีกครับ อีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งดังเอ้ยแสดงว่า ครบวงจร คอนเดนเซอร์เสียหรือเปล่า ว่าธงขาวที่ธงขาวดังไหม ธงขาวก็ดัง ธงขาวดัง ดูสิ สามสิบสี่สิบ คอนเดนเซอร์เสีย เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดคอนเดนเซอร์มาดูครับ ตรงนี้ถอดยากแล้วเราบาก บากให้เลยบากให้ไขควงเขาเข้าได้ นี่คือว่ากันทีหลัง คลายตัวนี้ออกก่อน เอ้ยโอ้แข็ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับตรงนี้ไขควงเข้าไม่ได้ครับ พยายาม หมดแรงอีก ขายน็อตขายได้ตัวหนึ่งก็ดี จะได้แก้ไขได้ ออกไปออกไป นี่ครับตัวนี้อันนี้ ถอดตัวนี้แล้วเอาสายไฟมาวัดดู ว่ากี่ไมโคร เก็บน็อตไว้ดีฮะน็อตหายากตอนนี้ น็อตหายาก ค่อยๆถอดแล้วค่อยรื้อครับ ตัวนี้ไม่ถอดออก ไม่ออกสิด้วยสิ อืมออกมาเส้นละออกมาเส้นละ อีกเส้นหนึ่งอ๋อครับเดี๋ยววัด วัดดูว่าคอนเดนเซอร์ใช้ได้ไหม อืมจะมีที่พอไหมเนี่ย เส้นหนึ่งของคอนเดนเซอร์อีกเส้นหนึ่งก็ อีกเส้นหนึ่งสีแดง มิเตอร์อีกเส้นสีดูซิคอนเดนเซอร์จะขึ้นเท่าไหร่ครับ สามจุดหนึ่งไมโครฟารัดยี่สิบ ยี่สิบห้าเอ๊ะไม่นิ่งครับ แต่มันไม่ดีแล้วครับฟังดูแล้วมันจะไม่สดใสแล้วอีกเส้นนึงครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ ศูนย์จุดหนึ่ง นาโนฟาราด สตาร์ทเสีย สตาร์ทที่จริงมัน ทุ่นยาวขนาดนี้ใช้สตาร์ททั้งสองตัวครับเดี๋ยวเราเรามาลื้อดูว่าคอนเดนเซอร์มัน ต้องลื้อออกมาวัดซะแล้วครับ นี่ครับอย่างนี้ไขควงหมดสิทธิ์ครับ สกัดอย่างเดียวครับ อืม ไม่ออกครับ ไม่ออกก็ขาดนะครับ ออกตัวหนึ่งอยู่ ให้ได้ สองร้อยห้าสิบไมโครสองร้อยห้าสิบ วี เอ ซี เสียแน่ๆครับตัวนี้ ตัดเลย ชบ วัดให้เห็น ชัดๆอ้าว เออไม่ชัดอีกครับ นี่ สายมิเตอร์ เส้นหนึ่ง discharge ก่อนที่ discharge ก็คือเอาขั้วเอาขั้วสองขั้วมารวมกันครับ เกิดการคายประจุ อ่ะดูซิอันนี้จะเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นาโนฟาราดเสีย เส้นที่นู้นเส้นหนึ่งที่นู้นเผื่อ เผื่อเผื่อเผื่ออ่า เผื่อใส่หัวหมวกด้วย อืมใส่นี่ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้ เติมกันลองนะครับนี่กันลองกันลองใส่ช็อต ปึ๊บ ขันน็อตตัวเดียวอยู่ จะอลังการไหมบ้าเนี่ยวะ นี่ครับ นี่สองร้อยห้าสิบ กับสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยนะครับ ต่อขนาน ค่า capacitor นี่ต่อขนานนะครับ ต่อขนาน สองร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยไมโคร แต่เราใส่ไปแล้วสี่ร้อย สี่ร้อย ครบวงจรมันจะต้อง ปึ้งเลยครับ spark ทีเดียวอยู่ นั่น จบครับมอเตอร์จีนแดงสองแรง เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนคอนเดนเซอร์ ใบพัด ฝาครอบพัดลม กาวนา